ท่านผู้มีเกียรติครับ ผมอเนกเหล่าธรรมทัศน์ในฐานะ ผู้อำนวยการสถาบันคลังปัญญาด้านยุทธศาสตร์ และคณบดีวิทยาลัยบริหารรัฐกิจและรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ ขอเปิด การคุยกันการ เสวนากันของเราในวันนี้นะครับ เวทีเช่นนี้เนี่ยเราเรียกกัน เป็นชื่อเล่นๆว่าเวที Think Tank นะครับก็จัดมาแล้ว สิบสี่ ครั้ง นะครับจัดมาแล้ว สิบสี่ ครั้ง ก็ ในหลายๆเรื่องนะครับ แต่ที่เป็น หลักก็คือเรื่อง โลกที่เปลี่ยนไปนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การค้าการลงทุน นะฮะระหว่างประเทศที่เปลี่ยนไปนะ ในใน โลกยุคปัจจุบันนะซึ่งซึ่งผมเรียกว่ายุคบุรพาภิวัตน์นะครับ แล้วก็ได้ คุยกันว่าในยุคบุรพาภิวัตน์เนี่ยนะครับ ประเทศต่างๆเนี่ยได้ เปลี่ยนไปอย่างไรได้ปรับตัวอย่างไรขยายตัวอย่างไรหดตัวอย่างไรนะครับเข้มแข็งขึ้นอย่างไร อ่อนแอลงอย่างไรเชื่องช้าลงอย่างไรเนี่ยนะครับ ก็ได้ จัดกันไปหลายครั้งนะครับ แต่ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สำคัญ ที่สุดครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า ในครั้งก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดถึงจีนพูดถึง อาเซียนนะครับพูดถึง ตะวันออกกลางพูดถึง ประเทศรอบอ่าวเปอร์เซียนะครับ พูดถึงอิหร่านก็มีนะครับ ซึ่งก็ล้วนแต่เป็นประเทศที่อยู่ในช่วงที่กำลัง พอจะเรียกง่ายๆว่าขาขึ้นก็คงพูดได้นะครับ ส่วนในวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงประเทศที่ยังสำคัญมากนะครับ สามกลุ่มประเทศใหญ่ๆนะครับ คือสามประเทศหรือสามประเทศและสองประเทศและหนึ่งกลุ่มประเทศใหญ่ๆก็คือสหรัฐอเมริกานะครับญี่ปุ่นแล้วก็สหภาพยุโรปนะครับ ซึ่ง สาม สาม สอง สองประเทศและหนึ่งกลุ่มที่ผมว่ามาเนี่ยนะครับ ก็ สำคัญมากยังสำคัญมากนะครับ โลกนี้ยังยังไม่ได้เป็นโลกของ ตะวันออกนะครับแต่เป็นโลกของตะวันตกตะวันออกร่วมกันนะครับ เป็นโลกที่ พูดง่ายๆว่ามีหลายขั้วอำนาจ นะครับ มี มีหลายโอกาสนะครับที่ที่รอเราอยู่นะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาฟังว่าประเทศที่เคยเข้มแข็งเคยเป็นผู้นำนะครับเคยมีบทบาทสูงนะครับเช่นสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ยุโรปเนี่ย ปรับตัวอย่างไรหรือว่ามีแนวนโยบายมีแนวยุทธศาสตร์อย่างไรนะครับ กับ โลกในยุคบุรพาภิวัตน์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ก็คงจะ ที่มีต่อเอเชียต่อเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต่ออาเซียนนี่แหละครับมากที่สุดที่เราอยากรู้ วันนี้ผมได้เรียนเชิญ ท่านผู้ทรงคุณวุฒิมา สามท่านนะครับ แต่ตอนนี้ ที่นั่งอยู่บนเวทีนี้ก็ยังมีสองท่านเท่านั้นนะครับ อีกท่านหนึ่ง กำลังมานะครับท่านที่อยู่ขวามือของผมเนี่ยครับคือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประภัสร์ เทพชาตรีครับ ท่านอาจารย์ประภัสร์ เทพชาตรีนี่ จบการศึกษา ปริญญาเอกนะครับด้านรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยจอร์เจีย นะครับแล้วก็เคยเป็น ข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศเป็นนักการทูตนะครับ จนกระทั่งสัก กี่ปีที่แล้วนะจำไม่ได้แล้วสิบ สิบสี่ปีที่แล้วนะครับก็ย้ายจากกระทรวงการต่างประเทศมาเป็นอาจารย์ ในภาควิชาต่างประเทศของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ก็ได้เขียนหนังสือไว้เยอะเลยนะครับแต่ว่าที่ใหม่ๆก็สองเล่มนี่นะ ประชาคมอาเซียนนะครับ กับยุทธศาสตร์สหรัฐต่อเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ซึ่ง มีจำหน่ายทั่วไป นะแต่ถ้าหาไม่ได้จริงๆก็ให้ไปที่ศูนย์หนังสือธรรมศาสตร์กับศูนย์หนังสือจุฬานะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ท่านก็ยังดำรงตำแหน่งที่สำคัญในธรรมศาสตร์ก็คือเป็น เป็นประธานหรือเป็นผู้อำนวยการผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งที่อยู่ซ้ายมือผมนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิตติประเสริฐสุขครับ อาจารย์กิตติประเสริฐสุขนี่ เป็นผู้เชี่ยวชาญการเมืองญี่ปุ่นนะครับแล้วก็การเมืองระหว่างประเทศนะครับ ท่าน เชี่ยวชาญทั้งญี่ปุ่นทั้ง เอเชียทั้ง ตะวันตกด้วยนะครับ และปัจจุบันดำรงตำแหน่งที่สำคัญมากนะครับคือเป็นผู้อำนวยการสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ อาจารย์กิตติประเสริฐสุขนี่สำเร็จการศึกษาปริญญาเอก ด้านรัฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ที่ เบิร์กลีย์นะครับ University of California at Berkeley นะครับ ฉะนั้นวันนี้คงจะได้ฟังจากท่านอาจารย์กิตติประเสริฐสุขซึ่งเป็นซึ่งจับตาดูญี่ปุ่นมา ร่วม กว่า ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ยนะครับจะได้มาเล่าให้พวกเราฟังว่า ยุทธศาสตร์ญี่ปุ่นในยุคบุรพาภิวัตน์เป็นอย่างไรนะครับ ผมก็คง ขอ เริ่มต้นนะครับที่อาจารย์ประภัสร์ เทพชาตรีนะครับ เราก็ อยากจะฟังอาจารย์ประภัสร์สักสามสิบนาทีนะครับและจากนั้นก็จะเชิญอาจารย์กิติประเสริฐสุขต่อแล้วก็ ถ้ามีเวลาเราก็จะวกกลับมาให้แต่ละท่านที่พูดไปแล้วได้เสริมได้เพิ่มในในขยายความหรือว่าตอบคำถามของพวกเราครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับที่ทางสถาบันคลังปัญญาด้านยุทธศาสตร์ วิทยาลัยบริหารรัฐกิจและรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต นะครับได้เชิญผมมาร่วม ในเวที Think Tank ครั้งที่ สิบสี่ ในในครั้งนี้นะครับโดยเฉพาะยิ่งท่านอาจารย์อเนก เหล่าธรรมทัศน์นะครับที่ ได้ได้ เชิญผมผมมาในวันนี้นะครับ ครับเดี๋ยวผม เปลี่ยนไปเป็น PowerPoint อะไร ครับผมมี PowerPoint นะครับที่จะ ฉายให้ ดูเพื่อที่จะได้ กระจ่างชัดขึ้นนะครับในประเด็นที่ผมอยากจะพูดถึงเนี่ยนะครับ เวลาผม มีประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับ หัวข้อก็คือเป็นหัวข้อกว้างๆก็คือยุทธศาสตร์สหรัฐ ยุทธศาสตร์สหรัฐนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะพูดถึงยุทธศาสตร์สหรัฐในทุกเรื่องในทุกด้านทุกมุมเนี่ยก็คงต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับเพราะอเมริกาก็เข้าไปยุ่งทุกเรื่องในโลกนี้ นะครับแต่ว่า ผมก็ มานึกดูแล้วก็คิดว่าน่าจะเน้นมาที่ ยุทธศาสตร์สหรัฐต่อภูมิภาค นะครับภูมิภาคเอเชียตะวันออก ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต่ออาเซียนแล้วก็ ในสุดก็มาต่อไทย นะครับ นะดังนั้นนี่นะครับผมก็จะ มา เริ่มด้วยยุทธศาสตร์สหรัฐ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นด้าน นะครับผมก็จะแบ่งอย่างนี้ครับก็จะเป็นฉายให้เห็นภาพรวมยุทธศาสตร์สหรัฐ ด้าน ความมั่นคงก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ไป ยุทธศาสตร์สหรัฐด้านเศรษฐกิจ นะครับ แล้วเสร็จแล้วก็มาจบลงด้วยว่าแล้วตกลงไทยจะเอายังไง ไทยควรจะมี ยุทธศาสตร์อย่างไรเพื่อ ตอบสนองต่อยุทธศาสตร์สหรัฐ ที่มีต่อภูมิภาคเนี่ยเราควรจะมีจุดยืนอย่างไรเราควรจะมีท่าทีอย่างไรเราควรจะมีความสัมพันธ์กับสหรัฐอย่างไร ในเมื่ออเมริกาเขาเขามาแบบนี้เราจะมาแบบไหน นะครับ อันนี้ก็คือโจทย์สำคัญ ที่อยากจะ แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นในวันในวันนี้นะครับครับ ครับตอนนี้มาเริ่มกันนะฮะ ยุทธศาสตร์สหรัฐ ด้านความมั่นคง หลายสิ่งหลายอย่างนะครับหลายๆท่านคงอาจจะทราบดีแล้วนะครับเพราะว่า เรื่องสหรัฐอเมริกาเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งอเมริกาเป็นอภิมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกดังนั้นเนี่ยนะครับ ทุกท่านก็คงจะระดับตับฟังทุกท่านก็คงจะได้ศึกษา วิเคราะห์กันมาอยู่แล้วนะครับก็คงจะอาจจะทราบดีอยู่แล้วในเรื่องว่าอเมริกาเขามียุทธศาสตร์อย่างไรเขาต้องการอะไรในภูมิภาคนะวันนี้ก็มาตอกย้ำอีกทีให้ให้ชัดเจน นะครับสรุป นะฮะ สรุปประเด็นอีกทีหนึ่งให้กระชับนะครับว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเรามองอเมริกาอย่างไร นะครับ ครับ อาจจะกล่าวได้ว่า ในช่วง ตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับอเมริกาก็เป็นอภิมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลก แล้วก็ อเมริกาก็ถ้าเปรียบ ระเบียบโลกเนี่ยเป็น พีระมิดเนี่ยนะครับ ในช่วง หลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยอเมริกาก็อยู่บนยอดพีระมิดแต่เพียงผู้เดียว นะครับอเมริกาเป็นประเทศที่มีพลังอำนาจมากที่สุดในโลกไม่ว่าจะเป็นในด้านทหารในด้านเศรษฐกิจ ในด้านเทคโนโลยี แล้วก็ในด้านวัฒนธรรมอเมริกาก็คุมหมดคุมทุกอย่างในโลกนี้ นะครับเพราะฉะนั้นอเมริกาก็อยู่บนยอดพีระมิดแต่เพียงผู้เดียว นะครับ นะตอนนี้ในแง่ของ ทางด้าน การเมืองความมั่นคงทางการทหารนั้นเนี่ยอเมริกาก็ได้คุมหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ทางบก นะครับซึ่งก็ได้ครอบงำทั้งทวีปอเมริกาเหนืออเมริกาใต้ยุโรปซึ่งก็มีนาโต้ นะครับแล้วก็นาโต้ก็ไม่ได้เล็กลงแต่กลับขยายออกไปเรื่อยๆนะครับ อิทธิพลของอเมริกาก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในในยุโรปโดยอาศัยนาโต้ เช่นเดียวกับในตะวันออกกลาง นะครับ อเมริกาก็มีอิทธิพล มากมายมหาศาล นะครับแล้วก็ มาถึงในเอเชีย นะครับ เอเชียเนี่ยก็เกือบทุกประเทศก็เป็นพันธมิตรกับอเมริกาหมดหรือไม่ก็เป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์กับอเมริกา ไล่มาตั้งแต่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไต้หวัน นะครับ ไทยฟิลิปปินส์ นะครับสิงคโปร์อินโดนีเซียออสเตรเลีย อินเดีย เกือบเกือบทุกประเทศแหละครับ เกือบทุกประเทศเป็นพันธมิตรกับอเมริกาหรือเป็นหุ้นส่วนกับอเมริกา หมด นะครับในแง่ความสัมพันธ์ทางด้านการเมืองความมั่นคงทางด้านการทหาร อาจจะกล่าวได้ว่ามีเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้นที่ไม่ได้ใกล้ชิดกับอเมริกาทางด้านการทหาร อย่างเช่นจีน ซึ่งเดี๋ยวผมจะกล่าวต่อไป นะครับ นะนอกนั้นก็เป็นพวกอเมริกาหมดพูดง่ายๆ นะฮะ เพราะฉะนั้น ประเด็นสำคัญเลยนะครับที่เราคงจะต้องตระหนักนะครับ แม้ว่าเราจะ ทราบดีว่าทางด้านเศรษฐกิจนั้นเนี่ยเอเชียกำลังผงาดขึ้นมานะครับแต่ว่าในโลกแห่งความเป็นจริง ในโลกของทางด้านภูมิรัฐศาสตร์อเมริกายังคุมอยู่ครับ นะฮะ ทางทหารอเมริกายังคุมอยู่ นะครับประเทศในเอเชียก็ไม่มีประเทศไหนเลยนะครับที่จะเป็นอิสระ ทางทหารจากอเมริกายกเว้นจีน นะครับ ครับเพราะฉะนั้น ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ก็อาจจะสรุปได้ว่านะครับระบบ ความมั่นคงในโลกแล้วก็ระบบความมั่นคงในภูมิภาคนั้นเนี่ยก็มีลักษณะเป็นหนึ่งขั้วอำนาจ ยูนิโพลา ที่มีสหรัฐเป็นอภิมหาอำนาจหนึ่งเดียว นะครับนี่ก็คือสิ่งที่ได้เกิดขึ้นมาแล้วก็มันได้ถูกตอกย้ำหลังจากสงครามเย็นสิ้นสุดลง นะครับในสมัยสงครามเย็นเราคงจำมันได้ว่ามันเป็นระบบสองขั้ว นะนะครับแต่ว่าพอสงครามเย็นสิ้นสุดลงมันก็เลยกลายเป็นหนึ่งขั้ว ซึ่งมีอเมริกาเป็นหนึ่งเดียวในโลก นะครับ ครับนี่คือสิ่งที่ ได้เกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็กำลังเป็นอยู่ในปัจจุบัน นะครับแต่ว่า ในปัจจุบันมันได้เริ่มมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเปลี่ยนไป นะครับ ซึ่งผมอาจจะกล่าวได้ว่ามันมีสามสิ่งที่มันเปลี่ยนไปที่มีนัยยะอย่างสำคัญยิ่งต่อการที่จะทำให้อเมริกาต้องปรับยุทธศาสตร์ต่อภูมิภาคนี้ นั่นก็คือการผงาดขึ้นมาของสามผงาด นะครับ หนึ่งก็คือการผงาดขึ้นมาของเอเชีย The Rise of Asia สองก็คือการผงาดขึ้นมาของจีน The Rise of China แล้วสามซึ่งเรา มักจะมองข้ามกันไปก็คือ การผงาดขึ้นมาของอาเซียน The Rise of ASEAN นะครับ ไอ้ทั้งสามผงาดเนี่ย มัน กำลังจะทำให้โลกเปลี่ยนไป โดยเฉพาะยิ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออก นะครับ The Rise of Asia The Rise of China and the Rise of ASEAN เนี่ยซึ่งมันก็ เกี่ยวโยงกันเนี่ยนะครับ นะฮะ ครับตอนนี้เรามาดู อันแรกก่อนนะครับคือ The Rise of China การผงาดขึ้นมาของจีน ซึ่งผม เดี๋ยวคงจะสรุปใน อีกไม่กี่นาทีต่อไปนี้นะครับว่าการผงาดขึ้นมาของจีนขณะนี้เนี่ยกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่สุด ในการขับเคลื่อน ยุทธศาสตร์ของสหรัฐในภูมิภาค นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะกล่าวว่าอเมริกาทำไมถึงต้องทำแบบนี้ทำไมถึงต้องทำอย่างงู้นทำไมอเมริกาถึงมียุทธศาสตร์นี้ออกมาเนี่ยเมื่อเราไล่กลับไปแล้วเนี่ยก็อาจจะตอบได้เลยว่าก็เพื่อที่จะ มา สกัดกั้นอิทธิพลของจีน ในภูมิภาค นะครับเป้าหมายสูงสุดของอเมริกาในโลกนี้แล้วก็ในภูมิภาคไม่ได้ก็เหมือนกันนะครับก็คือการครองความเป็นเจ้า เป้าหมายสูงสุด นะครับเป้าหมายสูงสุดของนโยบายต่างประเทศสหรัฐก็คือทำอย่างไรที่จะให้อเมริกาเป็นอันดับหนึ่งในโลกนี้ให้ได้ยาวนานที่สุด นะครับ นี่คือเป้าหมายสูงสุดแต่ว่าจีนกำลังผงาดขึ้นมา โดยเฉพาะยิ่งทางด้านเศรษฐกิจ นะครับมีนักเศรษฐศาสตร์หลายท่านได้วิเคราะห์กันไปแล้วนะครับก็ได้มีการคาดการณ์กันไปต่างๆนานา นะครับ แต่ว่า เสียงส่วนใหญ่เห็นว่า ในไม่ช้าจีนจะกลายเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลก นะครับเพียงแต่ว่ามันจะปีไหนเท่านั้นเอง นะครับอย่างในภาพนี้ก็เป็นปี สองพันยี่สิบห้า ที่จีนจะมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เท่ากับสหรัฐ นะครับ แล้วปี สองพันห้าสิบ จีนจะมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เท่ากับเศรษฐกิจของสหรัฐกับ อี ยู รวมกัน นะครับ นี่ก็คือ เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับนี่คือนี่คือ จีนนี่คือสหรัฐนี่คือ อี ยู นะครับ นี่คือปีปี สองพันยี่สิบห้า ครับอีกภาพหนึ่ง จากหนังสืออีกเล่มหนึ่ง นะครับ เทียบ เศรษฐกิจสหรัฐ กับเศรษฐกิจจีน นี่คือเศรษฐกิจสหรัฐในปี สองพัน อยู่ที่ สิบ ล้านล้านเหรียญ นะครับนี่คือเศรษฐกิจจีนในปี สองพัน อยู่ที่ ห้า ล้านล้านเหรียญ นะฮะ จีนโตอย่างน้อย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เศรษฐกิจอเมริกาโต หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต นะครับ สถิติง่ายๆ extrapolation นะครับก็จะเห็นได้ว่าในอนาคตจีนก็จะแซงอเมริกาแล้วก็กลายเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุด ในโลก นะครับนี่คือเส้นเศรษฐกิจอเมริกา นะครับถึงปี สองพันสามสิบ สองพันสี่สิบ นี่คือเส้นเศรษฐกิจจีนถึง สองพันสามสิบ สองพันสี่สิบ นะครับ ดังนั้น ขณะนี้นะครับหลายๆฝ่ายในในประเทศสหรัฐไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารนักการเมืองสสนักวิชาการนักธุรกิจต่างก็ตื่นตระหนก ต่อการผงาดขึ้นมาของจีน นะครับ แล้วก็เริ่ม กลัวว่าจีนจะมาแย่งอันดับหนึ่งของตนไป นะครับ หนังสือแผนที่นี้มาจากหนังสือชื่อ The Grand Chessboard เขียนโดย Brzezinski ซิกนิว บริซินสกี้นะครับซึ่งเคยเป็น National Security Advisor ในสมัยของจิมมี่คาร์เตอร์ บริซินสกี้ได้คาดการณ์ว่าในอนาคตเมื่อจีน พังงาดขึ้นมาแล้วเนี่ยอิทธิพลของจีนเนี่ยจะเข้าครอบงำ บริเวณต่างๆโดยเฉพาะยิ่งในเขตที่เป็นเขตเพื่อนบ้านของจีนอย่างเช่นคาบสมุทรเกาหลี เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด นะครับ เอเชียใต้บางส่วนแล้วก็เอเชียกลาง นะครับนี่คือ แผนที่ การขยายอิทธิพลของจีน จากหนังสือ The Grand Chessboard ของ Brzezinski นะครับ ครับ ผมยกตัวอย่างเอาแค่นี้พอนะฮะเพราะว่าเวลามีน้อยนะฮะมีเรื่องจะเล่าเยอะนะครับ เอาแค่นี้ก็พอก็คือว่า จาก บริบทต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับก็นำไปสู่บทสรุป นะครับของอเมริกาที่ว่าอเมริกานั้นเนี่ยจะต้องยุทธศาสตร์หลักของอเมริกาในภูมิภาคเนี่ย ซึ่งไม่ได้ประกาศนะครับแต่ว่าก็เป็น hidden agenda สำคัญเนี่ยนะครับก็คือการสกัดกั้นการขยายอิทธิพลของจีน นะฮะและป้องกันไม่ให้จีนขึ้นมาแย่งอันดับหนึ่งจากอเมริกาไป นะครับอเมริกาต้องครองความเป็นเจ้าในภูมิภาคต่อไปให้ได้ยาวนานที่สุด ขณะนี้ผู้ท้าทายสำคัญก็คือจีน นะครับจีน นะครับโอเคตอนนี้เรามาดูอีกหนึ่ง rise นะครับ ก็คือ the rise of ASEAN นะครับ อาเซียนผมคงไม่มีเวลามากนะครับก็อาจจะพูดเพียงไม่กี่นาที ว่าอาเซียนก็กำลังผงาดขึ้นมาเหมือนกัน นะครับโดยถ้าอาเซียนรวมกันติดสิบประเทศรวมกันเนี่ยนะครับเศรษฐกิจตอนนี้ จี ดี พี ของอาเซียนรวมกันเนี่ยก็ประมาณ สองจุดห้า ล้านล้านเหรียญ นะภายในปี สองพันสามสิบ จะกลายเป็นประมาณ เจ็ดถึงแปด ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งก็จะทำให้อาเซียนเนี่ยจะเป็นกลุ่มประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ในประมาณอันดับห้าของโลกในอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นอาเซียนก็ไม่ธรรมดานะครับสิบประเทศรวมกันเนี่ย นะนะครับเพราะฉะนั้นการผงาดขึ้นมาของอาเซียนเนี่ยก็ทำให้อเมริกาก็จะต้อง มองข้ามอาเซียนไม่ได้อีกต่อไป จากในอดีตที่ไม่เคยสนใจอาเซียนอาเซียนกระจอกอเมริกาไม่เคยที่จะมีประชุมสุดยอดกับอาเซียน นะครับแต่ว่าจากการที่อาเซียนเริ่มผงาดเนี่ยอเมริกาต้องสนใจอาเซียน นะครับ นะเพราะฉะนั้นโจทย์สำคัญของอเมริกาก็คือจะเอายังไงกับจีนจะเอายังไงกับอาเซียน โจทย์หลัก นะครับ นะฮะอันนี้ก็ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยอเมริกาก็ได้มีการปรับยุทธศาสตร์ ใหม่ เพื่อให้สอดรับกับ สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในภูมิภาคนี้ นะครับ ซึ่งเราสามารถสรุปได้ ว่ายุทธศาสตร์หลักของอเมริกา ต่อภูมิภาคนี้ก็คือยุทธศาสตร์ตัวนี้ ยู เอส as the core of regional architecture นะครับอเมริกาจะเป็นแกนกลางของสถาปัตยกรรมในภูมิภาค อเมริกาจะเป็นแกนกลางของสถาปัตยกรรมในภูมิภาคได้อย่างไรนะครับผมก็สกัดออกมาจากสุนทรพจน์จากเอกสารต่างๆที่ได้ติดตามมาตลอดในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมานี้นะครับนะล่าสุดเนี่ยก็ออกมาเป็นแบบนี้ ยุทธศาสตร์ของสหรัฐต่อภูมิภาค อเมริกาเป็นคอ อยู่ตรงกลาง นะครับวงที่สองสโป๊ก อเมริกาเป็นฮับ ยุทธศาสตร์